ผมเตือนคุณแล้วประยุทธ์ ผมเตือนคุณแล้วใช่ไหม ว่าไอ้สบคอะไรของคุณน่ะ คุณต้องปรับเปลี่ยนใหม่ ทุกภาคส่วนของสังคมนี้ เห็นด้วยในการที่มาช่วยกันเปล่งเสียงบอกประยุทธ์ว่า ประยุทธ์คุณออกไปเถอะทีเถอะ คนไทย โดย คณะประชาชนที่ออกมาบอกว่า เรียกร้องให้ประยุทธ์ เสียสละและลาออก ต้องขอขอบคุณ ที่ออกมา พูดแบบนี้แถลงข่าวแบบนี้ ขอบคุณจริงๆ เพราะนั่นคือ การสะท้อนความรู้สึกของสังคม ที่จะบอกกับเราว่า สังคมต้องการอะไร และอยากได้อะไร อยากเห็นอะไร โทรศัพท์หรือเสียง ที่แจ้งมาถึงผม โดยส่วนตัวและพรรคพวกว่า กระแสสังคมตอนนี้เป็นยังไง นะ ก็เลยรู้สึกว่า มันก็อาจจะ สัก 40-50% ที่เรียกร้องให้ประยุทธ์ออก แต่ปรากฏว่า คนที่โทรมาหาผมหรือพรรคพวก ก็ไม่เห็นด้วยกับผม บอกว่ากระแสเรียกร้อง ให้ประยุทธ์ลาออกนี้ น่าจะ มากกว่า 70% ไปแล้ว สมควรที่จะออกมาไล่ ผมก็บอกไม่ได้เพราะตอนนี้ กระแส ก็รู้สึกมากขึ้นทุกวันแต่สำคัญที่สุดตอนนี้เราก็มีภาวะ ต้องระวังคือเรื่องโควิด นะครับเพราะฉะนั้น ก็ใจเย็น ความคิดของผมที่ ตั้งเวทีนี้ขึ้นมา กับพวกแกนนำทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องการให้ ทุกภาคส่วนของสังคมนี้ ทุกภาคส่วนของสังคมนี้ เห็นด้วยในการที่มาช่วยกัน เปล่งเสียงบอกประยุทธ์ว่า ประยุทธ์คุณออกไปเถอะทีเถอะ บ้านเมืองมัน เสียหายย่อยยับไปหมดแล้ว จากการบริหาร ที่ มันไม่ใช่ล้มเหลวแต่เป็นการบริหารที่ ถ้าใช้ภาษาชาวบ้านก็จะบอกว่าห่วยแตกจริงๆแล้วมันก็พังพินาศไปหมดแล้วทั้งเศรษฐกิจ ตอนนี้ประชาชน จะอยู่ได้ยังไงครับถ้าคุณ เป็นคนที่ทำให้เกิด คุณการ์ดตกเองอ่ะ3 ครั้งที่คุณทำให้ประเทศชาติ ประชาชนเดือดร้อนเสียหาย และคุณก็ไม่ได้เยียวยาเขา จนป่านนี้การเยียวยาไม่เกิดขึ้น ผมถามว่า ประชาชนลำบากขนาดไหน ยิ่งคนที่มีครอบครัวที่เราเลี้ยงดูหาเช้ากินค่ำ ถามว่าอยู่ได้ยังไงครับ อยู่ได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมเตือนคุณแล้ว ประยุทธ์ ผมเตือนคุณแล้วใช่ไหม ว่าไอ้สบคอะไรของคุณน่ะ คุณต้องปรับเปลี่ยนใหม่ เอาหมอผู้เชี่ยวชาญ ที่เก่งกาจเคยปราบ โรคหวัดโรคสเปนโรคอะไร มาหมดแล้วเป็นนักระบาดวิทยา มาช่วย จัดการแล้วก็แนะนำประชาชน ไม่ใช่เอา อาจารย์หมอทั้งหลาย ไม่ว่าจะมาจากไหน รวมทั้งโรงพยาบาลเก่งๆท่านอาจารย์หมอเหล่านั้นเป็นผู้ที่เก่งกาจมาก ในการรักษา ตับไตไส้พุงของมนุษย์ แต่ไม่ใช่ระบาดวิทยา โรคไวรัส ไม่ใช่ครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าการกระทำของคุณเนี่ยที่คุณ รวบอำนาจเข้าไปทั้งหมดเนี่ย สร้างความเสียหายให้ประชาชน ให้กับประเทศชาติขนาดไหน ถ้าเป็นนักระบาดวิทยา เห็นชัดว่า เขาทำงานเป็นทีม เช่น หมอระบาดวิทยาจะแนะนำได้ ว่า เวลา ป้องกันโควิดต้องทำยังไง เวลาติดเชื้อโควิดแล้วต้องทำไง แล้วเวลาจะมาโรงพยาบาลรักษา ถ้าเตียงไม่มีหรือวัคซีนไม่มีแก้อะไรไม่ได้ ต่อท่อหายใจไม่ได้ บาทังยังไงถึงจะให้ตายช้าลงตั้งหลายวัน เพื่อรอเวลาไปรักษา และสำคัญที่สุด อย่างน้อย ในขณะที่ รัฐบาลนี้เอง สร้างความสับสน จนทำให้ ความเชื่อถือของวัคซีน ไม่มีเหลือเลย วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง รุ่งขึ้นสองสามวันพูดอย่างหนึ่ง กลับไปกลับมา ไม่ใช่ประชาชนพูดนะแต่คุณพูดเอง คุณไปดูประวัติที่คุณพูดที่ว่ารัฐบาลนี้พูดอะไรบ้าง3 วันเปลี่ยนที3 วันเปลี่ยนที จนประชาชน ไม่สามารถจะเชื่อถือคุณได้ต่อไป ก็คือ สังคม ทุกภาคส่วน ได้ออกมาช่วย กันเรียกร้อง ส่งเสียงให้ประยุทธ์เนี่ย ลาออกเถอะ เพราะท่านอยู่ยิ่งอยู่นาน ก็ทำความ ชิบหายให้บ้านเมืองนี้ จนสุดจะ พรรณนาแล้ว ผมเองเนี่ย บอกตรงๆว่าไม่เคย พูดหยาบคายแล้วผมก็พูดไม่เป็นด้วย อายุก็มากแล้ว นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ทุกอย่างที่ปรากฏ ตั้งแต่วันแรกที่ผมเปิดเวทีนี้ ผมพูด โดยตลอดว่า ผมไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียดประยุทธ์ โดยส่วนตัวเลย เพราะ ไม่ว่าท่านจะ เป็นนายกอีกกี่สมัย มันไม่เกี่ยวกับผม มันไม่มีอะไรดีสำหรับผมแล้วก็ไม่มีอะไรต่างสำหรับผม แต่ผม ชิงชัง การบริหารงาน ที่ห่วยแตกแบบนี้ ของประยุทธ์ นั่นคือเหตุผล ที่ผมทนไม่ไหวว่า ก่อนตายขอให้ผมได้เห็น การล้างระบบของประยุทธ์ ที่ทำให้บ้านเมือง เสียหายอย่างที่ ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ